เรามาลองทดสอบการตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วของตู้ Consumer Unit รุ่น CSR หก อี ของแบรนด์ STCgold กันครับ โดยคลิปนี้นะครับผมจะจำลองการเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วโดยใช้เครื่องเทส RCD ครับ เราจะมาลองทดสอบดูนะครับว่าถ้ากดปุ่มที่เครื่องเทส RCD เครื่องนี้ เครื่องตัดไฟรั่ว RCBO นั้นจะสั่งงานให้ main breaker trip หรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อกดปุ่มที่เครื่องเทส RCD เครื่องตัดไฟรั่ว RCBO นะครับก็จะสั่งงานให้ main breaker ตัดวงจรเพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกทันทีครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ